ทุกครั้งที่คุณเปิดเครื่องปิ้งขนมปังหรือชาร์จโทรศัพท์ คุณใช้ความเร็วแสงที่ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ด้วยความเร็วนี้ คุณสามารถเดินทางรอบโลก 10 ครั้งในเวลาเพียง 1 วินาที การเดินทางจากโลกไปยังดวงจันทร์นั้น จะใช้เวลาเท่ากันเลยล่ะ และการเดินทางจากโลกไปยังดวงอาทิตย์ จะใช้เวลาประมาณ 8 นาที และนั่นคือความเร็วที่คุณได้รับกระแสไฟฟ้าจากเต้าเสียบ ตอนนี้โยนหนังสือเรียนฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายของคุณทิ้งไปก่อน เพราะทุกอย่างที่เราถูกสอนเกี่ยวกับไฟฟ้านั้นไม่ถูกต้อง พวกเขากล่าวว่ากระแสไฟฟ้าคือการไหลของอนุภาคที่มีประจุ อิเล็กตรอน ลืมไปได้เลย อันที่จริง พวกมันไม่แม้แต่จะเคลื่อนที่เลย ลองดูตัวนำที่มีกระแสนี้สิ นี่คือลักษณะการทำงานของอิเล็กตรอนจริง ๆ มันเหมือนกับคลื่นทะเล พวกมันต่างดูดกันและกัน แล้วกลับไปที่ของตัวเอง แต่เรายังคงได้รับพลังงานที่เราต้องการผ่านสนามไฟฟ้า และสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบตัวนำไฟฟ้า มาดูวงจรที่ง่ายที่สุดกัน แบตเตอรี่และหลอดไฟ สายไฟหนึ่งเชื่อมต่อขั้วลบของแบตเตอรี่กับหลอดไฟ อีกสายไฟหนึ่งต่อกลับไปที่บวกของแบตเตอรี่ เมื่อวงจรเปิด กระแสไฟฟ้าจะไหลจากแบตเตอรี่ไปยังหลอดไฟ จากนั้นกลับสู่แบตเตอรี่ แต่ถ้าหนังสือเรียนถูกต้อง หลอดไฟจะไม่สว่างขึ้นเนื่องจากการไหลของอนุภาคที่มีประจุ หรืออิเล็กตรอน ตอนนี้เคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามจากหลอดไฟ ทีนี้มาดูสนามในระบบง่ายๆนี้กัน เส้นสีแดงคือสนามแม่เหล็ก มันมักจะปรากฏตัวรอบๆตัวนำไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าเสมอ เส้นสีเขียวคือสนามไฟฟ้า มันปรากฏขึ้นรอบๆประจุไฟฟ้าทุกๆประจุ วางมือของคุณโดยให้นิ้วของคุณอยู่ในตำแหน่งในทิศทางของสนามไฟฟ้า ทีนี้ให้งอนิ้วไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็ก นิ้วหัวแม่มือของคุณชี้ไปในทิศทางของฟลักซ์พลังงาน จากแบตเตอรี่ไปยังหลอดไฟ ทีนี้มาทำแบบเดียวกัน เฉพาะส่วนจากหลอดไฟไปยังแบตเตอรี่ ใช้มือขวา แล้วก็งอนิ้ว และเรียบร้อย นิ้วหัวแม่มือของคุณยังคงชี้ไปในทิศทางของหลอดไฟ เพียงแต่กลับหัวเท่านั้นเอง นั่นเป็นสาเหตุที่หลอดไฟทำงาน พลังงานยังคงไหลจากแหล่งสู่ผู้บริโภค นี่คือวิธีการนำส่งไฟฟ้าด้วยความเร็วแสงผ่านฟลักซ์พลังงานอย่างแม่นยำ และหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่ว่าอิเล็กตรอนไม่ไหลตรงจากโรงไฟฟ้าไปยังเต้ารับที่กำแพงบ้านของคุณก็คือหม้อแปลงไฟฟ้า นี่คือกล่องหรือถังที่คุณเห็นบนเสาไฟฟ้า ข้างในนั้นมีคอยล์สองอันที่ไม่สัมผัสกัน อิเล็กตรอนไม่กระโดดจากคอยล์หนึ่งไปยังอีกคอยล์หนึ่ง เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านคอยล์หนึ่ง นั่นจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆมัน สนามแม่เหล็กนี้สร้างกระแสไฟฟ้าในคอยล์ตรงข้าม สิ่งนี้จะเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าแรงสูง ให้กลายเป็นกระแสที่คุณมีในเต้าเสียบที่บ้านของคุณ นี่คือเหตุผลที่อุปกรณ์เหล่านี้ถูกเรียกว่าหม้อแปลงไฟฟ้า ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างกระแสไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นกัน คุณจะต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่มันสามารถถูกทำให้เป็นแม่เหล็กและคอยได้ง่ายขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือหมุนแม่เหล็กภายในคอย การเคลื่อนที่ที่คงที่ของสนามแม่เหล็กจะสร้างกระแสไฟฟ้า คุณสามารถทำสิ่งตรงกันข้ามได้ อย่างการย้ายคอยไปรอบๆแม่เหล็ก ผู้คนผลิตไฟฟ้าได้มากที่สุดในโลกโดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดังกล่าว ต่างกันแค่วิธีที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนแตกต่างกันเท่านั้น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้กันมากที่สุดในโลกต้องการไอน้ำ อย่างแรกคุณต้องใช้ถ่านหินหรือก๊าซ คุณเผาเชื้อเพลิงและทำให้น้ำร้อน น้ำจะกลายเป็นไอน้ำและไหลผ่านท่อพิเศษไปยังกังหัน สิ่งนี้มีใบมีดจำนวนมาก ดูเหมือนเครื่องยนต์เครื่องบิน และทำงานบนหลักการที่คล้ายคลึงกัน ไอน้ำไหลผ่านใบพัดเหล่านี้และทำให้กังหันหมุนด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ จากนั้นใบพัดจะทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนได้ แม่เหล็กหมุนระหว่างคอยอย่างบ้าคลั่ง ที่เหลือก็แค่ต่อสายไฟกับคอย แล้วคุณจะได้กระแส จากนั้นไอน้ำจะไหลผ่านปล่องใหญ่ หอทำความเย็น เมฆควันที่ออกมาจากพวกมันไม่ใช่ควันจริงๆ แต่เป็นไอน้ำ โดยปกติแล้วจะมีฝนที่ทำขึ้นตกภายในหอเหล่านี้ เมื่อหยดน้ำสัมผัสกับท่อส่งไอน้ำร้อนจากกังหัน ฝนจะระเหย ไอน้ำที่ระบายความร้อนในท่อจะเปลี่ยนเป็นน้ำ จากนั้นร้อนขึ้นอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นไอน้ำ หมุนใบพัด และทำตามขั้นตอนต่อไปของมัน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยังสร้างไอน้ำเพื่อหมุนใบพัดด้วย แต่พวกมันไม่ต้องการเชื้อเพลิง พวกมันใช้พลังงานนิวเคลียร์แทน ธาตุหนักสลายตัวในปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ที่ควบคุมได้ มันปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาในรูปของความร้อน เราใช้ความร้อนนี้และถ่ายโอนไปยังน้ำ คุณน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ น้ำจะกลายเป็นไอน้ำ หมุนใบพัด ไหลผ่านหอทำความเย็น และกลับสู่เครื่องปฏิกรณ์ และอีกครั้ง ทั้งหมดก็เพื่อการปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เรามีวิธีการผลิตไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นั่นคือกังหันลม ลมหมุนใบมีดยักษ์ ในทางกลับกันก็หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าภายในกังหันลม และในที่สุด ไฟฟ้าก็พร้อมใช้แล้ว ข้อเสียก็คือ วิธีนี้ต้องการลมอย่างต่อเนื่อง หากสภาพอากาศสงบ ทีวีของคุณอาจจะดับลงในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด กังหันลมนั้นบำรุงรักษายากเช่นกัน เพราะคุณต้องส่งคนขึ้นไปที่ความสูงเท่าอาคาร 22 ชั้น บางครั้งระบบเบรกของกังหันลมก็พัง และใบพัดก็เริ่มหมุนอย่างบ้าคลั่งจนพัง อีกทางเลือกหนึ่งก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ ที่นี่เราใช้กระแสน้ำที่แรง บางครั้งก็เป็นการไหลตามธรรมชาติของแม่น้ำ แต่ในกรณีส่วนใหญ่เราสร้างน้ำตกขึ้นมาเอง เช่นเขื่อนฮูเวอร์ ในแอ่งด้านบน น้ำมีพลังงานศักย์มาก เขื่อนเปิดออกและกระแสน้ำอันทรงพลังจะไหลผ่านอุโมงค์ภายใน ใบพัดผลิตไฟฟ้า และส่งต่อไปตามสายไฟฟ้า จากนั้นน้ำก็ไหลไปตามแม่น้ำ บางครั้ง โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำทำงานโดยไม่มีแม่น้ำยักษ์ พวกเขาสร้างแหล่งน้ำของตนเอง ในตอนกลางคืน เมื่อไฟฟ้าถูกลง ปั๊มจะเคลื่อนน้ำผ่านท่อไปยังอ่างเก็บน้ำบนยอดเขา ในระหว่างวัน ตอนที่ผู้คนตื่นอยู่และใช้ไฟฟ้ามาก วาล์วก็จะเปิดออก น้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำด้านล่าง หมุนใบพัด และผลิตกระแสไฟฟ้า เรายังรู้วิธีการรับไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้ใบพัด หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเลย นั่นคือแผงโซลาร์เซลล์ เซลล์แสงอาทิตย์ภายในแผงเหล่านี้จะเปลี่ยนแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้า มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงด้วย แต่เราสามารถใช้ได้เฉพาะในสถานที่ที่มีแสงแดดเพียงพอเท่านั้น หากคุณกำลังลังเลว่าจะใช้แหล่งพลังงานจากแหล่งไหนดี ผมมีข่าวร้ายมาบอกคุณ คุณใช้พวกมันส่วนใหญ่อยู่แล้ว พร้อมกัน ระบบส่งกำลังไฟฟ้าเป็นโครงข่ายขนาดใหญ่ ลองนึกภาพบ้านของคุณ มันมีเต้ารับและเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย หากคุณต้องการใช้เครื่องปิ้งขนมปัง ก็แค่เสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับ ทีนี้ซูมออก เมืองใหญ่ทำงานลักษณะเดียวกัน ในการจ่ายไฟ คุณจะต้องเสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับ ซึ่งเป็นกริดส่งพลังงานไฟฟ้า ลองดูแผนภูมินี้ นี่คือวิธีที่เราใช้ไฟฟ้าตลอดทั้งวัน ตอนกลางคืน เส้นจะต่ำลงเพราะคนส่วนใหญ่หลับ แต่อุปกรณ์บางอย่างยังคงทำงานอยู่ เช่น เครื่องปรับอากาศ ไฟถนน ปั๊มที่สูบน้ำเข้าก๊อกน้ำของคุณ และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเส้นไม่เคยลงไปที่ศูนย์ จากนั้นเราก็ตื่นขึ้นและเส้นก็ขึ้นอย่างรวดเร็ว เราเปิดทีวีและวิทยุ ทำขนมปัง และอุ่นอาหารในไมโครเวฟ การใช้พลังงานไฟฟ้าของเราเพิ่มขึ้น จากนั้นในระหว่างวันทำงาน เราไม่ใช้พลังงานมากนัก เมื่อเรากลับถึงบ้านในตอนเย็น เส้นการบริโภคจะสูงขึ้นอีกครั้ง จนกว่าเราจะเข้านอน และมันเกิดขึ้นซ้ำทุกวัน มาดูเวลา1สัปดาห์ หากเราแรงเงาพื้นที่ของแผนภูมิใต้เส้นการใช้พลังงานไฟฟ้า เราจะได้ปริมาณไฟฟ้าทั้งหมดที่เราต้องการในช่วงเวลานี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันและผลิตไฟฟ้าในปริมาณที่สม่ำเสมอ พวกมันเป็นรากฐานสำหรับระบบเมืองที่สำคัญ จากนั้นก็มีโรงไฟฟ้าถ่านหิน นอกจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้ว พวกมันยังผลิตไฟฟ้าในระดับต่ำสุดที่เราต้องดำเนินการ จากนั้นจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ที่ด้านล่างของแผนภูมิ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คน ซึ่งผมหมายถึงการบริโภคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนเช้าและตอนเย็น พวกเขาต้องใช้โรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงและโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ เนื่องจากช่วงเวลาในการตอบสนองเมื่อปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น มันจำเป็นจะต้องผลิตพลังงานนั้นอย่างรวดเร็ว มันใช้เวลาเกือบทั้งวันในการเริ่มสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วก็หยุดมัน โรงถ่านหินจะใช้เวลานานในการให้ความร้อนจนถึงอุณหภูมิที่เหมาะสม วิธีแก้ปัญหาคือโรงไฟฟ้าพลังก๊าซ พวกมันสามารถเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าได้ภายในไม่กี่นาที วิศวกรรู้กิจวัตรประจำวันของคุณและอาจจะดีกว่าคุณด้วย พวกเขารู้ดีว่าเมื่อใดที่คนส่วนใหญ่ตื่นและเริ่มผลิตไฟฟ้าอย่างไตร่ตรองสำหรับคุณ นอกจากนี้พวกเขามักจะรู้นิสัยและธรรมเนียมของคุณ ตัวอย่างเช่น ในช่วงซูเปอร์โบว์ผู้คนมักจะไปหาเพื่อนและเพื่อนบ้าน นั่นหมายความว่าหลายครอบครัวดูทีวีเพียงเครื่องเดียว ดังนั้นในวันซูเปอร์โบว์ปริมาณการใช้ไฟฟ้าลดลง และวิศวกรรู้เรื่องนี้ ทุกคนตกแต่งบ้านและร้านค้าด้วยไฟและใช้ไฟฟ้าในช่วงเทศกาลฤดูหนาว ซึ่งหมายความว่า ในตอนกลางคืน ปริมาณการใช้ไฟฟ้าจะสูงกว่าปกติ